สวัสดีครับนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะแนะนำนะครับวิธี การสร้าง QR Code นะครับ QR Code ของ ธนาคารกสิกรไทยนะครับก็คือเป็นสร้าง QR Code เอาไว้รับเงินนะครับแทนเลขบัญชีของธนาคารกสิกรของเรานะครับก็ เหมาะนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นร้านค้านะครับส่วนตัวนี่ครับถ้ามีการจะโอนอะไรให้กับเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะแสดง QR Code ตรงนี้ให้เขาสแกนแล้วก็จ่ายได้แบบไม่ต้องกรอกหมายเลขให้มันยุ่งยากนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเป็นร้านค้านะครับยิ่งเหมาะนะครับเอาแปะเอาไว้นะครับให้ลูกค้าสแกนจ่ายนะเดี๋ยวนี้นะครับการสแกนจ่ายนี่เป็นอะไรที่มาแรงนะครับไม่ค่อยพกเงินสดกันนะครับ มาแล้วนะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับก็เริ่มจากก็เข้ามาที่แอป K Plus นะครับของธนาคารกสิกรของเรานี่นะครับจิ้มเข้าไปครับปึ้งเข้ามานะครับ พอจิ้มเข้ามาแล้วนะครับรอสักครู่นะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับวิธีการนะครับก็ให้เรากดไปตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยนะครับ จ่ายบิลนะครับหรือ นะครับ ให้เรามาตรงนี้ก็ได้นะครับง่ายที่สุดก็คือมาตรงสแกนเพื่อจ่ายด้านล่างนี่นะครับกดเข้ามาตรงล่างนี่ง่ายกว่านะครับสแกนเพื่อรับนี่กดเข้ามา พอสแกนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ที่หน้าจอมันมืดนะครับผมปิดกล้องหลังเอาไว้นะครับเพราะคือเราไม่ได้ทำการสแกนนะครับ ไม่ได้ทำการสแกนเราต้องการ สร้าง QR code เท่านั้นนะครับก็ถ้าเราอยากจะสร้าง QR code นะครับก็ให้เรามามุมบนขวานี่นะครับดูนะครับสังเกตตรงมุมบนขวานี่นะครับบอกว่า QR รับเงินก็คือ QR code สำหรับรับเงินนะครับก็เราจิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับมันก็จะแสดง QR code ของเราขึ้นมานะครับเราก็ตรวจสอบดูได้จากตรงนี้นะครับเป็นชื่อบัญชีเราแล้วก็มีเลขบัญชีของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำการบันทึกก็ได้นะครับก็ถ้าเราต้องการบันทึกเก็บเอาไว้ในเครื่องนะครับเวลามีคนจะโอนเงินให้เราเราก็แสดง QR ตรงนี้ก็ได้นะครับกดไปบันทึกตรงนี้นะครับ ผมกดไปบันทึกก็ได้นะครับ กดไปบันทึกก่อนนะครับเขาจะบอกว่ารูปภาพของคุณได้ถูกบันทึกแล้วแล้วก็ผมจะทำการแชร์นะครับแชร์ไปยังช่องทางต่างๆนะครับเพื่อที่จะ ทำการปริ้นออกมาเอาไปแปะเอาไว้นะครับสำหรับร้านค้าที่จะให้ลูกค้าจ่ายเงินกดไปที่แชร์ครับ พอกดมาที่แชร์ปุ๊บมันก็จะมีช่องทางต่างๆเยอะแยะเลยนี่นะครับ ทั้ง LINE ทั้งอะไรนะทั้ง Facebook ทั้ง เพียบเลยนะครับแต่ว่าที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือเราสามารถเชื่อมต่อกันได้ก็คือ LINE นะครับผมจะ แชร์จาก LINE ตรงนี้นะครับเข้าไปแล้วก็จะไปเปิดเอาจาก LINE ใน PC นะครับหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยแล้วก็ปริ้นออกมานะครับนี่ผมก็เลือกไปที่ LINE ตรงนี้นะครับกดไปที่ LINE ได้เลยนะครับ ถ้ามันเด้งออกมาก็กดไลน์เข้าไปใหม่ครับแบบนี้นะครับพอกดไลน์ปุ๊บนะครับเราก็เลือก ฝากไว้ที่ไหนนะครับผมมีไลน์กลุ่มสำหรับแจ้งเตือนตรงนี้นะครับผมก็จิ้มไปตรงนี้นะครับเนี่ยที่จะจิ้มไปก็คือทางขวาที่เป็นรูปกลมๆนี่นะครับจิ้มเข้าไปนะครับ พอจิ้มเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ สังเกตดูว่ามันจะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาแบบนี้ตรวจสอบให้ดีนะครับเสร็จแล้วให้เรามาที่คำว่าแชร์มุมบนขวาสุดเลยนะครับกดแชร์ เขาบอกว่าแชร์กับไลน์ที่เป็นชื่อว่ากลุ่มแจ้งเตือนและทีนี้เราก็สามารถที่จะ กดออกจากระบบนะครับได้เลยนะครับออกจากระบบไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่ไลน์กันนะครับว่ามาหรือยังนะครับกดไปที่ไลน์นะครับกดไปที่การไลน์ที่สำหรับแจ้งเตือนครับเห็นไหมครับก็จะมีนี่ล่าสุดนะครับเป็นไลน์ของกสิกรนี่นะครับเขียนว่ากสิกรอยู่ตรงนี้นี่นะครับนี่นะครับ ก็ขึ้นมาตรงนี้ก็แสดงว่าไลน์ตรงนี้ถูกส่งมาที่ ไลน์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะนำไลน์ตรงนี้นะครับเนี่ย ไปทำการปริ้นนะครับโดยเราจะไปเปิด รับ QR ตรงนี้ในโน้ตบุ๊กหรือ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ไปดูในคอมพิวเตอร์กันเลยครับ
นะครับหลังจากที่เราได้ดาวน์โหลดแล้วก็แชร์มาทาง LINE นะครับสำหรับ QR Code นะครับ เราก็กลับมาที่ LINE ใน PC นะครับก็เปิดขึ้นมาก็จะเห็น แบบนี้นะครับเห็นแบบนี้นะครับก็ให้ทำการ บันทึกนะครับผมจะบันทึกเอาไว้ใน Picture แล้วกันนะครับชื่อนี่นะครับตามนี้แล้วก็กด save ไป นะครับเสร็จแล้วเราก็จะ print นะครับ print ออกมานะครับเราจะเปิดอะไรก็ได้นะครับเปิดผมเปิด Microsoft Word แล้วกันนะครับเปิด Microsoft Word ขึ้นมาไปที่ไฟล์แล้วก็เอกสารเปล่าขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราจะเอาให้มันอยู่ในกรอบตามนี้เราก็นี่นะครับผมก็จะให้มันอยู่ประมาณ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับตั้งค่านะครับตั้งค่าหน้ากระดาษให้อยู่บนล่างซ้ายขวาให้ประมาณ2เซนติเมตรแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเปิดนะครับ เปิดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับนี่เมื่อกี้นี่นะครับที่เราดาวน์โหลดไปก็คือตรงนี้ QR แล้วก็กด QR แล้วก็ลากมาที่ไฟล์ Word ที่เราได้เปิดนะครับแล้วก็ปล่อยลงไปนี่นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันมีมิตินิดนึงนะครับเราก็อาจจะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็ อาจจะใส่เอฟเฟกต์เข้าไปอาจจะมีให้มีเงานะครับมีเงาลงมาทอดลงมาแบบนี้นะครับหรืออาจจะให้มันมีการสะท้อนลงมาแบบนี้นะครับนะครับนี่นะครับก็จะเหมือนกับ มีมิติขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็สั่งพิมพ์นะครับไปที่ไฟล์ แล้วก็สั่งไปที่พิมพ์นะครับเลือกปรินเตอร์ที่เราจะพิมพ์นะครับผมใช้ปรินเตอร์ตัวนี้อยู่นะครับตอนนี้ แล้วก็ตรวจสอบดูนิดนึงนะครับว่ามันถูกต้องไหมนะครับเป็น A4 นะครับเป็นกระดาษธรรมดานี่แหละนะครับมาตรฐานก็คือเลือกสีนี่นะครับก็โอเค นะครับแล้วก็สั่งพิมพ์นะครับ หลังจากที่เราได้พิมพ์ออกมาแล้วนะครับ มันก็จะได้ ในรูปแบบแบบนี้นะครับ เป็น QR แบบนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปแปะเอาไว้นะครับ หรือเอาไปติดที่กรอบใส่กรอบใส่อะไรก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเข้ามาที่เวลาจะใช้งานนะครับ จะโอนเงินให้เราเนี่ยนะครับ ก็สแกนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ